เกษตรกรก้าวหน้า ตาสว่างราคาจริง กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพรักทุกท่าน ทั่วประเทศนะครับ เช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วัว วัวเนื้อปรับขึ้นนะครับ วัวเนื้อขายดีนะครับ ช่วงนี้ราคาดีนะครับ หลังจากที่ซบเซามานานนะครับ ไซส์อื่นเพดานเดิมๆนะครับ เพดานเดิมนะครับ ไซส์เด็กนะครับ หนุ่มน้อยสาวน้อยสูง หนึ่งร้อยสิบห้าบวกหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ยังนะครับ ห้าพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน เหมือนเดิมนะครับ หนุ่มน้อยสาวน้อยสูง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบวกหนึ่งร้อยสามสิบ สาวน้อยร้อยเลี้ยงนะครับ ร้อยเลี้ยงนี่ก็มีการเหวี่ยงนิดนึงนะครับ หมื่นสามหมื่นห้านะครับ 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 รอยเล็กก็ เจ็ดพัน นะครับ สตาร์ท เจ็ดพัน นะครับ วัวผอมวัวโครงนะครับ วัวผอมวัวโครงก็ เอ่อ วัวผอมวัวโครงก็สตาร์ท ห้าพัน เหมือนเดิมนะครับ นะครับ สูง หนึ่งร้อยสามสิบ พร้อมๆนะครับ ห้าพัน ก็มีนะครับ หมื่นสอง หมื่นสาม นะครับ ไซส์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ หมื่นห้า หมื่นหก มีนะครับ ครับ โครงใหญ่ๆ หมื่นห้า หมื่นหก นะครับ เหมือนจะมีข่าวแว่วๆนะ เหมือนจะมีข่าวแว่วๆนะ หลังจากที่ <coughs> วัวอ้วนขายดีนะครับ วัวเนื้อขายได้แพง เริ่มมีการนะครับ จะเริ่มขุนกันแล้วนะครับ มี มีการเรียก pre-order <laughs> มีการเรียกออเดอร์นะครับ เอ่อ วัวผอมนะนะครับ เห็นแวบๆนะครับ เห็นแวบๆนะครับ นะครับ เห็นแวบๆว่ามีการเริ่มจะมีการกว้านซื้อวัวผอมเพื่อเข้าคอกขุนแล้วนะครับ นะครับ ราคาวัวเนื้อปรับตัวขึ้นนะครับ แต่ก็ยังไม่ถือว่าสูงมากนะครับ แต่ก็ดีกว่าไม่ปรับเลยนะครับ สาเหตุหลักๆก็เนื่องนะครับ นะครับ สาเหตุหลักๆก็เนื่องมาจากนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่านะครับ ช่วงนี้ เอ่อ ประชาชนเริ่มมีความเชื่อมั่นในการบริโภค เอ่อ เนื้อวัวแล้วนะครับ หลังจากที่ข่าวเชื้อระบาดเงียบหายไปนะครับ พักใหญ่นะครับ แล้วก็ภาวะตึงเครียดบริเวณชายแดนนะครับ เริ่ม เอ่อ คลี่คลายลงบ้างแล้ว เริ่มคลี่คลายลงบ้างแล้วนะครับ ครับ ก็เลยทำให้ นะครับการบริโภคเนื้อ นะครับปริมาณการบริโภคเนื้อเพิ่มความต้องการในการบริโภคเนื้อเพิ่มขึ้นนะครับ ฝั่งทางเวียดนามก็น่าจะซาซาลงแล้วแหละนะครับ หลังจากที่มีข่าวว่ามีเชื้อระบาดอยู่พักหนึ่งนะครับ มีหมูนะครับหมูระบาด นะครับ ช่วงนี้ก็ เป็นนาทีทองของ คนที่มีวัวอ้วนในครอบครองนะครับ แต่ว่านะครับ ดีมานด์ความต้องการก็ นะแอดมินคิดว่าน่าจะเอ่อเทียบกับปริมาณเดิมไว้ก่อนนะเพราะว่า มันเพิ่งจะฟื้นตัวนะครับเพิ่งจะฟื้นตัวยังไปได้อีกยังไปได้อีกนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งตื่นตัวนะครับอย่าเพิ่งตื่นตัว นะครับ ก็ นะเกณฑ์ขั้นต่ำก็ก็ควรจะคิดไว้ที่นะครับ ปริมาณเท่าเดิมนะครับหลังจากที่ซบเซามานานก็จะดีขึ้นแล้วก็กลับเข้าไปถึงปริมาณเดิมนะครับ save save ไว้ก่อน save ตัวไว้ก่อนเพราะว่า สถานการณ์เศรษฐกิจโลกมันยังชะลอตัวอยู่นะครับเศรษฐกิจโลกยังชะลอตัวอยู่ นะครับใครจะขุนใครจะทำอะไรก็นะครับช่วงนี้นะครับ กำลังซื้อกำลังเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ก็คิดไว้นะครับว่า นะครับ ให้ปริมาณสักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ดีมานด์เดิมนะครับ demand เดิมนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจโลกมันยังชะลอตัวอยู่นะครับ น่าจะทำกำไรได้ระยะ อีกระยะหนึ่งนะครับ วัวเนื้อน่าจะทรงตัวได้อีกระยะหนึ่งนะครับรอดูว่า รอดูนะครับว่า <coughs> นะครับ ดีมานด์จะคงที่เมื่อไหร่นะครับ ก็ดูระยะนี้แหละนะครับ